สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะมาเอาปั๊มนะครับ ที่ FC ถามมานะครับ ร้านปั๊มอยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ อยู่เชียงกงวังน้อยนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรไปเลย ถามอย่างเยอะเลยพี่ ทักมาหา เอาโทรเองนะครับนี่ อยู่นี่มีสั่งได้ทุกรุ่นนะพี่
ได้
อันนี้มีทั้งมอเตอร์ครับ มีทั้งปั๊ม จะเอาไซส์ไหน มีหมดครับ เดี๋ยวนี้พี่เขาเปิดตู้เองครับ มันจะมานอกๆ แล้วก็จะตอนให้ ทุกตัวไหมพี่ ถ้าเอา นี่จะตอนจะเปลี่ยนเพจให้ครับ เปลี่ยนตูดเพจให้ แล้วที่เพชรเจริญจะสั่งด้วยพี่มีไหม
ใช่แกโทรมาหาผมเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
ใช่ของอยู่พิจิตรผมว่าจะให้น้องไปเอาอยู่เพราะเขาจะเอาไดกิ้น22สี่ตัว
เอาสั่งเพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้เขาจะเอาไดกิ้น22สี่ตัว เดี๋ยว paper อันนี้ นี่ครับ paper แบบนี้ ที่ผมว่า
เทเปอร์
ใช่มูเรน่ามันฮะ ยิ่งขันยิ่งแน่น ที่ว่าครับที่มูเรน่ามันที่ชนกับปั๊มอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไอ
เขาไม่ได้ใช้แบบนี้หรอพี่
เฟืองเป็นเฟือง
ตัวของผมเป็นแบบไหนเนี่ยที่ผมสั่ง
นี่ครับตัวนี้
เป็นแบบนี้
ใช่ นี่ไงมันเข้ากับหน้าปั๊ม
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
นี่ไง
อันนี้มันยอยเอวนี่พี่
L ครับ L
แต่แกใช้115
ใช่ L 115มันเจาะได้ครับ
ใช่
มันเจาะยึดใหม่ได้หมด ตัวนี้ที่เขาใช้กันอันนี้สอไพบูลย์ มีใช่
สั่ง อ๋อ
มีเยอะ paper แบบนี้ มี23ฟัน แต่ถ้าเป็นใน paper มันจะใช้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็จะยิงหัวน็อต
ใช่
มันแล้วแต่ปั๊มใช่ไหม
แล้วแต่ปั๊มฮะแต่ถ้าจะใช้เฟืองมันต้องใช้แบบนี้
อืม
เพราะเป็นอีตันจะมีแต่ไอ้เผาเฟือง
ใช่
เดี๋ยวดูปั๊มก็ปั๊มอยู่บ้านนี้ มันเล่นน่าเหลือตัวเดียวซะละมั้ง23
ที่นี่มีทุกปั๊มครับ
เดี๋ยวผมจะดึงอุปกรณ์ให้พอดีผมกำลังไปกาฬสินธุ์
จะไปทำไมพี่
ไปเอา ตัวของที่นู่นครับส่งปั๊ม
อ้าว
เพราะผมส่งไว้นู่น
เอาปาเจโร่ไปเหรอ
ครับ
ก็หน้าร้านอยู่นี่นะครับนี่อยู่ซอยแรกนะครับใครอยากได้ก็ มาสอบถามดูครับ อันนี้ผมกล้าเล่นนอกเพราะว่า วัดใจกันเลยครับ เขารับประกันครับ ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนให้ฟรี ก็คือ วัดใจกันเลยเนาะ อันนี้สั่งเทปเปอร์ ทำไมผมถึงสั่งอีตันทำไมไม่สั่งไดกินผมใช้ไดกินมาแล้วครับ เสียเบียร์ก็ใช้ไดกินครับ ผมว่ามันจุกจิกนะเห็นของเสียเบียร์นอกๆนะ เดี๋ยวก็ถอดขาแล้วก็ถอดนั่น เดี๋ยวก็เดินไม่เท่ากันขนาดปั๊มนอกครับของเสียเบียร์นี่อย่างสวยนะครับ ที่แน่ๆครับมันเยิ้มครับแล้วมันหอนครับผมว่ามันหอนนะเอาไปเช็คแล้วมันก็หอนนะ ขนาดเอามาเช็คที่ ลาดบัวหลวงนะครับเอากลับไปใช้งานมันก็งงหอนเหมือนเดิม เมื่อวานของเพื่อนก็ขาไอโอลิงเซอร์โวปั๊มแตกกันขนาดเพิ่งมาเช็คครับ ก็เลยอยากลองเปลี่ยนใหม่ดู
เดี๋ยวผมจะ ที่ถ้าเกิดอันนี้
มันมีวิธีดูเพจไหมพี่
นะ
แท้ปลอมเนี่ย
ถ้าเป็นอีตันเทียมอ่ะ มันสังเกตง่ายๆคือพวกเพลาพวกอะไรมันก็ไม่ได้นะ เนี่ยสังเกตเพจที่เป็นอีตันแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นอีตันเทียมอ่ะมันจะเป็นป้ายสีดำ
ป้ายสีดำ
ใช่เพราะอุปกรณ์อ่ะเขาจะไม่เหมือนกัน คือมันเป็นเทียม แต่ชุดพวกเนี้ยมันเป็นชุดของอเมริกา
อเมริกา
ใช่ โซนอเมริกาโซนเอเชียมันจะต่างกัน แต่แท้
เทียบกับไดกินเหรอพี่
นะฮะ
เขาว่ามันต่างกันยังไงนี่ที่คนถามนะไดกินกับอีตัน
ไดกินซีซีมันเยอะ ซีซีมันเยอะกว่าไดกินเยอะเยอะมากด้วยลูกกระบอก servo
คำว่าซีซีคือ
กระบอกซีซีคือใช่แรงดันน้ำมัน
ขากระบอกเซอร์โว
เนี่ย
แล้วนิ้วพี่
นะนิ้วก็ต่างกันใหญ่กว่า
นิ้ว อีตันใหญ่กว่า
ใช่
แล้วทำไมเขาไม่นิยม
อะไรนะ
แล้วทำไมเขาไม่นิยมใช้
ชื่อมัน
ชื่อ เขาว่า
เนี่ยเขาว่าหาอะไรยาก
ใช่
แต่ตอนนี้คืออะไรไม่ต้องกลัวเยอะมาก เนี่ยพวกไดกินอ่ะ เนี่ย พี่ดูรูอันนี้ของเก่านะที่คือผมไม่นี่จะไปรูขายอันเนี้ยรูน้ำมันน่ะรูนิ้วน่ะเห็นไหมอีตันกับไดกิน
ไหน
เนี่ย
อันนี้ไดกินเลยพี่
อันนี้ไดกิน เนี่ย
อันนี้ไดกิน
ใช่อันนี้อีตัน
ประมาณกี่มิลเกินกันเนี่ย มิลได้ไหม
กว่าครับกว่า
เดี๋ยวบล็อกนิ้วให้ดูครับ
อันนี้นิ้ว อยู่ที่19 มิลหรือ20 มิล
9 มิลอันนี้นิ้วของ
ไดกิน
ไดกินครับ
อันนี้นิ้วอีตัน
อู้ดูว่าคนละสายตาเลยครับ นี่
20 กว่า22 มิล
22 19กับ22 มิลครับดูความต่างครับก็คือเบอร์23เดียวกัน
ใช่ เนี่ยดูรูมัน นี่รูอีตัน นี่รูไดกิน ต่างกันเยอะ
ต่างกันประมาณ
แล้วกระบอกสโวเนี่ยครับความต่าง
ดูกระบอกเซอร์โว
อีตัน
อันนี้ของอีตันนะครับ เดี๋ยวให้ดูของไดกิน
เราเทียบง่ายๆ
โอ้ นี่ครับให้ดูเลยครับ
ซีซีการจ่ายน้ำมันซีซีมันเท่ากัน มันต่างกัน
กูเกินกันเป็นเซนเลย
ไม่
ขาเซอร์โวเขาบอกเป็นนิ้วเลยพี่นิ้วเลยพี่
เป็นนิ้ว เป็นนิ้วเป็นนิ้ว
อันนี้ครับข้อความแตกต่างผมเลยอยากลองทำไมมันหอนล่ะ
ไหนฮะ
ทำไมไดกินมันหอน
ไดกินมันหอน
ทำไมมันชอบหอน
ไดกินมันหอนคือมันกินน้ำมันไม่ดี
อ่ะ
ความชาร์จกินน้ำมันไม่เต็มที่
เช็คใหม่ก็เหมือนเดิมนะพี่
เช็คใหม่ใช่ไหม
เช็คใหม่ก็เหมือนเดิม
คือปั๊มชาร์จอ่ะถ้าจะให้ชัวร์คือมันต้อง เก็บปรับให้เรียบปึ๊บเลย
มัน
แล้วก็อีกอย่างคือ
เขาบอกมันเป็นสไตล์ของเขา
หน้าเพจด้วย
หน้าเพจ
หน้าถ้าผ้าหน้าเพจไม่เนียนอ่ะหอน
อันนี้ก็ เป็นความรู้นะครับที่หลายคนถามมาเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพื่อนผมก็ใช้อีตัน ผมก็เลยอยากรู้
นั่นแหละความแตกต่างอะไร
เดี๋ยวสนใจก็โทรถามผมได้ครับนี่ร้านก็บอกอยู่แล้วครับว่าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะมีรถใหญ่เข้ามาครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเนาะจะเปิดตู้เลยครับ ราคาพิเศษครับ พี่จะเทกระจาดทีเดียว50ชุดเลยเหรอ ครับรอติดตามนะครับเพราะว่า
เปิดตู้มาเทเลย
ใกล้
พอ50นี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยว100มาแต่ถ้าไม่มีคือจบ ใช่ไหม บางทีของนอกมาเนี่ยเราบางทีเราก็ไม่รู้ของผม
ไม่บางทีมันมีอยู่ว่ามันไม่ร้อนเลยพี่มันไม่ออกอาการอ่ะแต่ถ้าไปลงเกี่ยวแล้วมันร้อนอ่ะมันออกอาการอ่ะ
ถ้าร้อนออกอาการ
มันจะเป็นไปได้ไหม
ต้องดูบล็อกนิ้วดีๆ
เพราะว่าไอ้ FC มาเล่าให้ฟัง ก็บิดอะไรอยู่บนพอไปลงเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวไม่ได้เดินข้ามคันนาไม่ได้เลย
ใช่
นั่นแหละ
ต้องดูที่บล็อกนิ้ว แล้วอย่างน้ำมันใช้แนะนำนะ ให้พยายามให้ใช้บางจาก ราคาเทค ใช้กันนะสายพิจิตรอะไรพวกนี้เขาโยนทิ้งหมด
แล้ว68กับ100เหรอจำเป็นไหม
68กับ100ไม่นะเพราะไม่ใช่68อยู่แล้ว ถ้ายิ่ง
นี่ก็ผมจองชุดนี้ไว้ครับนี่ อีตัน23ครับแล้วก็คายาบ้าครับ สุดฮิตของตลาดครับ
จบแน่นอน 100% ความเบาความอะไร
ชุดนี้ที่ช่างแนะนำครับ
มันก็จะมีข้อต่อแก มันลงไปข้างล่างไม่ต้องใช้แรงดูดมากไง
ใช่มันไม่ต้องดูดเข้าให้มันรอไหลเข้าไปเลย
ใช่ ใช่
น้ำมัน
น้ำมันในตัวก็ตัวสำคัญแล้วอีกอย่างคือสายยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะสายน้ำมันเข้า
ใช่ให้มันรอเข้าเลยอ่ะ
อีตัน ใช่อีตันทำไมถึงต้องใช้สายนิ้วดูดสายใหญ่รูใหญ่ เพราะมันใช้แรงเยอะน้ำมันเยอะเวลาอันนี้ก็เหมือนกันมอเตอร์ไฟบ้านเนี่ย สังเกตได้ถ้ามอเตอร์เต็มร้อยนะ ถ้ามอเตอร์เต็มร้อยน้ำมันไหลกลับแทบไม่มีนะมีนิดๆเปิดรูนี้ได้เลยนะเปิดรูนะรูไหลกลับของมันเลย
อ๋อ ที่จริงไหลกลับไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้า
ใช่
มอเตอร์มัน 100%
ใช่
ต้องสังเกตที่น้ำมันไหลกลับเลยครับ
ใช่ แต่มันจะออกก็คือตอนบิดตัวตอนบิดหนักๆปุ๊บน้ำมันมันเหลือมันก็จะออกกลับ
อ๋อ
เพราะทำไมมันถึงแรงอ่ะมันเป็นหน้าโค้ง เนี่ย มันกินน้ำมันเต็ม
แล้วเทียบกับมอเตอร์ตรงพี่
มอเตอร์ตรงน้ำมันมันเดนทิ้งเยอะ
มันเน้นทิ้งเยอะเหรอ
ใช่
อ๋อ
มอเตอร์ตรงอ่ะแบบอีตันอะไรพวกนั้น
ใช่
อีตันทำไมน้ำมันทำไมถึงกลับเยอะกว่าไดกินนะ ตัวมอเตอร์
อีตันกลับเยอะ
กลับเยอะนะปั๊มก็เหมือนกันกลับเยอะเพราะมันดูดน้ำมันเยอะกินน้ำมันเยอะ
มันกินเยอะ
ใช่ มันต้องกลับเยอะ
แล้วมันเดนเข้า แล้วก็ดันเข้าถ้ามันเหลือมันก็กลับ
ใช่ ถ้าไหลกลับไม่พอแล้ว ปั๊มก็จะร้อนด้วย
ใช่
อีตัน
ก็ที่แน่ๆอย่าให้น้ำมันมันเป็นฟองเข้าไปครับ อย่าให้ถ้ามันเป็นฟองก็เหมือนว่า AC มันทำงานใช่ไหม
ใช่
AC มันจะดูด
ดูดอากาศ
ใช่
ดูดอากาศแล้วแรงไม่ค่อยมีแล้วถ้ามันมีฟองอากาศ
ปกติต้องให้มันไหลเข้าครับ ตามหลักแล้วนะอย่าให้มันดูดเข้าครับก็คือให้น้ำมันมันรอเข้า อันนี้ก็จะจ่ายค่าปั๊มนะครับชุดนี้นะครับ100,000 กว่าบาทนะครับ แสนนิดๆครับ สนใจก็โทรมาถามครับเดี๋ยวเตรียมเก็บตังค์ไว้นะครับเดี๋ยวจะรอเปิดตู้ชุดใหญ่ ราคาพิเศษแน่นอนครับนอกแท้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยววันจันทร์จะไปส่งครับพร้อมเพชรเจริญครับเพราะเพชรเจริญสั่งไป5ชุดเหมือนกันครับสั่งปั๊มกับมอเตอร์ครับผมเอารถตู้มาครับใส่ไม่ได้ครับมันหนักครับมันยกขึ้นได้แต่ธรรมดามันต้องเอาโฟล์คลิฟต์ครับ คนยกยากครับ ก็เป็นความรู้เพิ่มนะครับผมก็ไม่รู้ครับเขาว่าอีตันกับไดกินนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีคนเฉมาทางผมเยอะนะครับเพราะว่า ส่วนมากที่เราใช้เราก็ใช้ตามค่านิยมครับ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีผมอยากลองครับผมก็มีไดกิน23เหมือนกันครับไม่ได้ว่าไม่ดีครับแต่ผมอยากลองให้มันรู้ครับ ถือซะว่าให้ผมเป็นหนูทดลองยาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกำลังเขียนบิลอยู่ครับ อ๋อนี่สีเดิมครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวกลัวมันเป็น ปั๊มทำสีมาอันนี้พี่เก็บสีให้ครับนี่ มันก็จะประมาณนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวเนี่ยอะไรดีๆผมยังถอดออกเลย ไม่ต้องกลัวผมจะย้ำอะไรแท้ทั้งนั้น
เนี่ย
<laughs> เศษอะไรมันอ่ะ ผมจะเก็บออกเลยไม่ต้องกลัวแบบการยอมยำอันไหนไม่ดีคือผมโละทิ้ง
อันนี้ครับ
ผมเน้นเฉพาะที่ดี
ก็คือสีเดิมมันครับสีเดิมมาจากนอกปกติมันอยู่ในอะไรพี่
นะรถโม้ปูน
รถโม้ปูน
ใช่ใช่เนี่ยน่ามาชนโม้ปูนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโม้ปูนมัน ชนโม้ปูนมาแล้วก็โม้ปูนชุดใหญ่ เนี่ย
อันนี้โม่มาอยู่กับปั๊ม
ก็หนูอยากขาย เนี่ยอันไหนที่ไม่ดีอ่ะไม่ต้องกลัวผมจะย้อมจะย้ำนี่ผมทิ้ง
นี่ครับ
เอาไว้ขายเสื้อของใช้ได้เยอะแยะ
แต่ปัจจัยหลักมันก็นิ้วกับบล็อกมันเลยเนาะ
ใช่
ของปั๊มเนี่ย
ถ้านิ้วบล็อกไม่ดีผมถอดออกแล้วผมไม่ซื้อใหม่ใส่ ไม่เอา ซื้อใหม่มันไม่ได้แท้ ไม่มีแท้
ซื้อใหม่ไม่มีแท้ใช่ไหม
ไม่แท้เลย
สรุปว่าเกรดใหม่แท้ไม่มี
ไม่แท้ไม่มีหรอกบ้านเรา ต่างประเทศมีอยู่
อ๋อ ครับ นี่ก็จ่ายเงินนะครับสรโอนให้นะครับ ไม่ได้เอาขึ้นรถครับเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์พี่ก็จะไปส่งเพชรเจริญครับ ก็แนะนำครับร้านอะไรลองดูวัดใจดูครับถ้าดีก็ดังครับถ้าไม่ดีก็ดับครับ ร้านอะไรไม่มีอะไรมากผมก็ตรงไปตรงมาครับพี่ก็ถ้าแกแฟร์พอแกก็ ดังนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ